อ่ะ รีวิวกันแบบดื้อๆเลย บ้านๆเลยนะฮะ ก่อนอื่นจะใช้มันได้เนี่ย โทรศัพท์คุณจะต้องรองรับ wireless charge นะครับ ซึ่งพอดีมือถือเครื่องปัจจุบันก็ใช้พอดีนะครับ อันนี้เสร็จวิธีใส่ใส่ยังไงอะดูดิ มัน มันใหญ่กว่านี่ใช่ไหมอ่า อันนี้เสร็จ เดี๋ยวมือเดียวไม่ถนัด อ่า นี่นะฮะ แนบเข้าไปนิดนึง อ่า แล้ววาง พอวางเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ระบบจะล็อกเองเลย ทันทันทัน นะฮะ โอเค คราวนี้ ถ้าเราจะกดดูอะไรในนี้ก็ทำได้หมดนะฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์ history ก่อนนะครับ อันนี้กันดั้มก็แล้วแต่ตัวที่ชอบเลยนะฮะ ของผมมันวิงนะฮะ ตอนมันกางปีกมันก็จะงดงามนะฮะ ก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ อันนี้ตินิดนึง คือขี้เกียจก้มอ่ะ สวิตช์มันเล็กเกิน อันนี้เป็นข้อเสียข้อหนึ่งเลย หาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ อยู่นี่ โอเค พอกดปุ๊บ โอเค เนี่ยครับ พร้อมเอาออก อันนี้เดี๋ยวมันจะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะฮะ เพื่อความหรูหราหมาเห่า นะฮะ เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ